ข้อ 51 ครับ ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า extend รูปต่างๆกัน ช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือคำว่า opportunities opportunities แปลว่าโอกาส opportunities โอกาส opportunities โอกาส ช่องว่างอยู่หน้าคำนาม แสดงว่าตำแหน่งนี้น่าจะเป็น adjective เพราะ adjective อยู่หน้าคำนามได้ คิดง่ายๆ เหมือนคำว่า beautiful woman beautiful เป็น adjective อยู่หน้า woman แบบนี้ adjective หลายคำเลย มักจะลงท้ายด้วย us full ive เจอ ive น่าจะเป็น adjective มีข้อไหนที่มี ive ข้อไหนข้อไหน ข้อ 4 ฮะ extensive d dog ไม่เอาเพราะเป็น ly ลงท้ายจะเป็น adverb ตอบเป็นข้อ C เลย อันนี้ไม่แปลก็พอตอบได้นะฮะ แต่เดี๋ยวแปลให้ฟัง extensive มันจะแปลว่าปริมาณเยอะ เขาบอกว่า the event will provide provide เป็น verb แปลว่าให้ฮะ provide จัดหาให้ opportunities extensive opportunities for music business เขาบอกว่างานอีเวนต์เนี่ยจะให้โอกาสอันมากมายนะฮะ for music business ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับดนตรีใครเป็นนักดนตรี ใครเป็นนักร้องให้ไปร่วมงานอีเวนต์นี่นะ เป็นโอกาสที่ดีมาก มีโอกาสเยอะมากๆ แบบนี้ ขอฝากคำคมไว้ว่า luck is when preparation preparation แปลว่าการเตรียมตัว preparation การเตรียมตัว meets opportunity opportunity แปลว่าอะไรนะ แปลว่า o อะไร o โอกาส เขาบอกว่าโชคเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ การเตรียมตัวให้พร้อมมาบรรจบกับโอกาสฮะ อย่างเช่น Mariah Carey นักร้องโปรด KruBird KruBird ได้อ่านประวัติเขานะ เขาเนี่ยฝึกแต่งเพลงตั้งแต่เด็ก 10 กว่าขวบก็เริ่มแต่งแบบจริงจังแล้วอะ่ะ พอเขาโตขึ้น เขาเอาเพลงเขาไปเสนอขายต้นสังกัดหรือบริษัทค่ายเพลงต่างๆ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นความสำเร็จเขาไม่ได้เกิดจากโชคช่วยนะ หรืออาจารย์อุที่สอนเคมีอ่ะ KruBird ชอบมากนะฮะ ที่เรียนปิโตรเคมีตอนปริญญาตรีเนี่ยเพราะอาจารย์อุเลยนะฮะ KruBird เคยฟังท่านเล่าในรายการรายการหนึ่ง ท่านเนี่ยเล่าว่าตอนที่เป็นนักศึกษาอาจารย์อูเนี่ยจริงๆ อยากเรียนเอกฟิสิกส์แต่บังเอิญวันที่สอบเนี่ยเพื่อนเขาเอาสมุด short note วิชาฟิสิกส์ไปยืมอ่านแล้วไม่คืน แล้วตามหาตัวไม่ได้ เหลือแต่สมุด short note ของวิชาเคมี อาจารย์อูก็เลยจำใจต้องไปสอบเคมีแทนเหมือนเลือกเอกอะไปเลือกเอกเคมีแทนนะฮะ และจนปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นอาจารย์เคมีที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเตรียมตัวให้พร้อมแบบเต็มที่นะครับ พอโอกาสมันมาถึงย่อมประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเตรียม TOEIC ให้เต็มที่ก่อนนะครับ ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะเจอข้อสอบที่match กับเราคะแนนพุ่งเลย ข้อ 12 ครับ ข้อนี้เนี่ยใน choice เป็นคำเชื่อมต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนิดนึง เริ่มจาก despite กับ although ก่อน despite กับ although จะคล้ายกัน แปลว่าแม้ว่าเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ despite จะตามด้วยวลี วลีคืออะไร วลีคือกลุ่มคำที่ไม่ใช่ประโยค ประโยคปกติต้องมี subject กับ verb ถูกไหม ถ้าเกิดมันไม่มี subject verb อะถือว่าเป็นกลุ่มคำเรียกว่าวลีนะฮะ เช่นบอกว่า she still enjoyed the trip despite the weather หล่อนเนี่ยยังคงแบบ enjoy การไปเที่ยวครั้งนั้นนะ แม้ว่าอากาศจะไม่ดีอ่ะ อันนี้เติมใจความเพิ่มไปนะ แม้ว่าอากาศจะไม่ดีอ่ะ the weather ไม่ใช่ประโยค เพราะไม่มี subject verb มีแค่คำนามกระเดอะถือว่าเป็นกลุ่มคำฮะ ถือว่าเป็นวลีอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้น despite ตามด้วยวลี despite ตามด้วยวลี ส่วนคำว่า although มันจะตามด้วยประโยค ประโยคต้องมีอะไร ต้องมีอะไร subject verb เช่น he walked home alone although it was dangerous คำว่ากลับบ้านคนเดียวนะ แม้ว่ามันจะอันตรายก็ตาม it เป็น subject was เป็น verb เป็นประโยค although ตามด้วยประโยค although ตามด้วยประโยค despite ตามด้วยวลี ส่วนคำว่า because of กับ because แนวคล้ายกัน ถ้าเป็น because of มันจะแปลว่าเพราะว่า แต่มันจะตามด้วยคำนาม จริงๆ จะมองว่าตามด้วยวลีก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เลยมักจะเป็นคำนามซะเยอะครูเบิร์ตเลยให้จำเป็นคำนามไปก่อน because of ตามด้วยคำนาม เช่น the concert has been cancelled คอนเสิร์ตอะถูกยกเลิกไปอะ because of the virus situation เพราะสถานการณ์ไวรัสโควิดอะลักษณะนี้ because of นำหน้าคำนาม situation เป็นคำนามฮะ ไวรัสในที่นี้ทำหน้าที่เป็น adjective เป็นแค่ส่วนขยายช่างมันนะครับ because of นำหน้าคำนาม ส่วน because เฉยๆ จะนำหน้าประโยคฮะ ประโยคต้องมีอะไรต้องมีอะไร subject verb เช่นบอกว่า the concert was cancelled คอนเสิร์ตถูกยกเลิก because the singer was sick เพราะว่านักร้องเนี่ยป่วยหนักมากเลยนะเนี่ย เป็นปอดอักเสบหรือเปล่า singer เป็น subject was เป็น verb เป็นประโยคฮะ ทวนนะครับ despite ตามด้วยวลี although ตามด้วยประโยค because of ตามด้วยคำนาม because ตามด้วยประโยค เบื้องต้นเลยนะฮะ ให้นักเรียนดูหลังช่องว่างก่อนว่าเป็นประโยคหรือวลี ข้างหลังช่องว่างเป็นประโยค เพราะมี subject คือ the product มี verb คือ is เป็นประโยค ดังนั้นข้อที่เข้ารอบคือข้อไหนบ้าง although กับ because although กับ because ต้องแปลแล้วฮะ although เนี่ยมันจะใช้เชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกัน ใช่ไหมเพราะแปลว่าแม้ว่า แม้ว่าเขารวยอะแต่เขางกจังเลยนี่ ส่วน because จะใช้เชื่อมเหตุผล เขาว่ารวยมากเลยนะ เพราะว่าเขาอะโกงเงินเราไปอะไรแบบนี้มันต้องเป็นเหตุผล เราก็ดูว่ามันจะขัดแย้งหรือเป็นเหตุผล เขาขึ้นมาว่า thank you ขอบคุณนะ for your recent order สำหรับการสั่งซื้อคุณเมื่อไม่นานมานี้ recent เมื่อไม่นานมานี้ อะไรไม่รู้ The product is unfortunately not available. Available แปลว่าว่างใช้งานได้ available ว่างใช้งานได้ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยโชคร้ายจริง ๆ เลย ที่มันแบบเหมือนกับไม่มีขายอะ่ะ ไม่ว่างก็คือไม่มีขาย at this time ในช่วงนี้หมดสต็อกอ่ะ We do have the same style in stock แต่ว่าพวกเราเนี่ยมีแบบเดียวกันเลยนะ อยู่ในสต็อกอ่ะสนใจเปล่า สังเกต ข้างหน้ากับข้างหลังขัดแย้งกัน ข้างหน้าสื่อความเป็นลบบอกว่าของเนี่ยหมดเป็นลบถูกไหมแต่ข้างหลังบอกว่ามีแบบเดียวกันให้ ข้างหลังสื่อถึงความเป็นบวก ขัดแย้งกันตอบ although พูดแปลง่ายๆเลยนะอ้าวครูเบิร์ตไม่ได้วงให้อ๋อขีดให้แล้ว although แปลง่ายๆเลยคือเขาบอกว่าของเนี่ยหมดแม้ว่าของจะหมด แต่จริงๆแล้วมีแบบสไตล์เดียวกันให้ดูฮะ ดูซิว่าลูกค้าเนี่ยจะเลือกไหมสนใจไหม ตอบเป็นข้อ B boy although แม้ว่า ทีนี้ available แปลว่าว่างใช้งานได้ใช่ไหม ขอฝากคำคมที่มีคำว่า available ไว้ว่า We can't plan. All we can do is be อ่ะครูเบิร์ตแปลครับ We can't plan life. We can't plan life. All we can do is be available for it. Available แปลว่าว่างใช้งานได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่สามารถวางแผนชีวิตเราได้นะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ จงเตรียมตัวให้พร้อมกับชีวิต ครูเบิร์ตตีความแบบนี้ครับว่า เราไม่สามารถวางแผนได้หรอกว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่รู้เลยว่าอุปสรรคจะเจออะไรบ้าง สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมในการรับมือกับอุปสรรคฮะ เตรียมพร้อมไว้เลย ข้อ 53 ครับ 53 เนี่ยใน choice มีพวกขั้นเท่าขั้นกว่าขั้นสูงสุดเนาะ แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบ สังเกตในโจทย์เจอคำว่า than เป็นขั้นกว่านะครับ เอาแต่ว่า than ไม่ได้ติดกับช่องว่างนะ มันเรื่องเดียวกันหรอก อ่ะไม่ติดไม่เป็นไร เพราะบังเอิญหลังช่องว่างมี among among เป็น preposition ถือว่าเป็นแค่ส่วนขยายฮะ Among people nowadays ท่ามกลางผู้คนในยุคปัจจุบันตัดทิ้งไปได้ แสดงว่าจริงๆแล้วอะ than อยู่ติดช่องว่างนะ ตรงนี้เป็นขั้นกว่า ขั้นกว่าก็มี more ไง ตอบ more common more common แปลให้ฟังฮะ common แปลว่าธรรมดาทั่วไป common ธรรมดาทั่วไปเป็น adjective เขาบอกว่า divorce การหย่าร้าง divorce การหย่าร้าง เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปท่ามกลางคนในยุคปัจจุบัน เป็นเรื่องธรรมดามากกว่าแต่ก่อนอะ than it was a generation ago. Generation คือรุ่นนะครับ แปลอีกทีหนึ่งนะ ให้แบบเข้าใจง่าย การหย่าร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดากว่าคนรุ่นก่อนๆนั่นเองฮะ ตอบเป็นข้อ D dog แต่ถ้าเกิดมีสามีก็อย่าเพิ่งหย่านะครับ ก็อดทนกันไว้แล้วกันเนาะหนักนิดเบาหน่อยอะ่ะ ข้อ 14 ครับ ใน choice เนี่ยมี who this which it มาให้ อย่างที่เคยบอกไปนะว่าถ้าเกิดเจอ who which that อะไรพวกเนี้ยอยู่หลังคำนาม แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่อง adjective clause นะครับ เจอ who which ใช่ไหมสอง choice และช่องว่างอยู่หลังคำนามคือ company น่าจะเป็น adjective clause ทีนี้ company อ่ะมันไม่ใช่คน ดังนั้นตอบเป็น which นะครับ แต่ว่าเผื่อใครสงสัย จริงๆคำว่าบริษัทเรามองเป็นคนได้ด้วยนะ แต่ว่าพบน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดทั่วๆไปอ่ะเขามักจะแทนด้วย which หรือไม่ก็ that นะครับ แต่ว่าจริงๆ แทนด้วย who ก็คงไม่ผิด แต่พบน้อย จริงๆ ถ้าเอาชัวร์นะต้องแปล เดี๋ยวแปลให้ฟังฮะเขาบอก the company which was completed completed แปลว่าเสร็จสิ้น completed เสร็จสิ้น in 1856 เขาบอกบริษัทที่เหมือนกับถูกสร้างอะเสร็จสิ้นในปี 1856 เห็นไหมบริษัทถูกสร้างน่าจะไม่ได้หมายถึงคนเป็นหลัก น่าจะหมายถึงตัวตึกถึงตัวบริษัทนะครับ was famous for its huge meeting room มีชื่อเสียงมาก famous มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องการที่มีห้องประชุมที่ใหญ่โตมากเห็นไหมเน้นที่ตัวตึก บริษัทนี้ไม่น่าจะหมายถึงคนฮะ เลยใช้เป็น which เหมาะสมแล้วครับ ข้อ 15 ครับ ข้อนี้ใน choice มีคำว่า describe รูปต่างๆกัน describe เป็น verb แปลว่าบรรยาย describe บรรยาย describe บรรยาย สังเกตช่องว่างอยู่หลังคำว่า the restaurant critic for for เนี่ยตัดทิ้งได้ เพราะ for เป็น preposition เป็นแค่ส่วนขยาย for the Eat Eight Weekly ไอ้ตรงเนี้ยมาด้วยกันเนาะข้ามไปได้หมด คิดซะว่าล่องหนอยู่ แสดงว่าจริงๆแล้ว ข้างหน้าช่องว่างเจอคำว่า critic จำ critic แปลว่านักวิจารณ์ฮะ critic นักวิจารณ์ นักวิจารณ์เกี่ยวกับร้านอาหารน่ะแสดงว่าคำว่านักวิจารณ์น่ะน่าจะเป็น subject subject ต้องตามด้วย verb แต่ว่าใน choice มัน verb หมดเลยจะเลือกอะไรเลยเนี่ย ข้อ A ผิด เพราะ to describe มันเป็น to verb pure มันเป็น verb ด้อยฮะ ไม่ได้จำง่ายๆนะ to verb pure กับ wing เลยอ่ะ เป็น verb ด้อยไม่เอา subject ต้องตามด้วย verb แท้ก่อน verb แท้คือ verb ที่ผันตาม tense ต่างๆ ปกติ ใครลืมไปหมดแล้วจำง่ายๆ to verb pure กับ wing ไม่ใช่ verb แท้แน่นอนนั้น A ตัดทิ้ง B ก็ตัดทิ้งเพราะ wing เป็น verb ing ตัดทิ้งฮะ C เก็บไว้ก่อน เพราะมันเป็น verb แท้ที่เรียกว่า past simple เติม ed เข้าไปอ่ะเป็นอดีต ถือว่าเป็น verb แท้ฮะ D dog ตัดทิ้ง เพราะโครงสร้างผิด ถ้ามี verb to be ข้างหน้า describe น่าจะต้องเติม ing เป็น be wing หรือไม่ก็ต้องเติม ed ไปให้เป็นช่อง 3 เป็น be3 เขาเรียกว่า passive voice จำนะฮะ โดยปกติถ้ามี verb หลัง verb to be ส่วนใหญ่จะเป็น be3 หรือไม่ก็ be wing be3 be wing be3 be wing นะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่ง be verb เพียวเนี่ยยังไม่เจอในข้อสอบมันมีแหละ แต่ใช้น้อยนะฮะ และยังไม่ออกสอบยังไม่เอาฮะ D dog ตัดทิ้ง ตอบได้ข้อเดียวคือข้อ C cat described ลืมทำเครื่องหมายถูกให้ แปลให้ฟังนะฮะเขาบอกว่า the restaurant critic described อะไรไม่รู้อ๋อเติมไปแล้วนี่ว่า described the food and flying kitchen as affordable and delicious. Affordable แปลว่าที่สามารถซื้อได้ affordable ที่สามารถซื้อได้ราคาไม่แพง นักวิจารณ์ร้านอาหารแห่งนี้เขาว่าบรรยายอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งว่ามันไม่แพงนะ แล้วก็อร่อยด้วยนะ critic แปลว่านักวิจารณ์ใช่ไหมคำคมปิดท้ายวันนี้นะฮะเขาบอกว่า if you have no critics, you likely have no success. Likely แปลว่าน่าจะ เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีใครวิจารณ์คุณเลยอ่ะไม่มีนักวิจารณ์ที่มาคอยด่าว่าคุณอ่ะคุณน่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะ คือจะสื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกๆคนน่ะย่อมต้องเคยมีคนมาวิจารณ์เสมอ มันเป็นเรื่องปกติ จงยอมรับคำวิจารณ์ให้ได้ แต่ครูเบิร์ตแนะนำว่า ถ้าเกิดเราเห็นคนอื่นทำไม่ดี ถ้าเขาไม่ได้ขอให้เราวิจารณ์ ก็อย่าเพิ่งไปวิจารณ์ก็นะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับคำวิจารณ์ก็ได้ อย่างครูเบิร์ตอ่ะเคยมีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดผมมาสอนตรงไหนไม่ดีหรืออยากมีอะไรแนะนำเนี่ยบอกได้เลยนะอ่ะครูเบิร์ตก็เลยแนะนำเข้าไปเรื่องหนึ่งปรากฏเขาหน้าเสียเลยนะฮะคือเขาไม่ชอบให้คนไปแนะนำเขา แต่เขาเป็นคนบอกให้ครูเบิร์ตแนะนำเอง แปลกไหมดังนั้นเนี่ยดูดีๆ ในการจะวิจารณ์คนอื่น แต่ถ้าคนอื่นวิจารณ์เราพยายามรับมันให้ได้นะครับ โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เลยเนี่ย